นี่คือเกณฑ์ admit พวกเราเห็นไหมสามเก้าเนี่ยไม่มีครูบอกได้เลยไม่มีถ้าสามเก้าเนี่ยเป็นไงคะมันอยู่แดง มันจะอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด สามสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นไข้ต่ำๆกับไข้กลางๆมันไม่เข้าเกณฑ์ที่จะ admit เลย นะคะขณะเดียวกัน ox sat ต่ำกว่าเก้าสิบสี่ นักโทษชั้นสิบสี่บอกอยู่ที่เก้าสิบสอง ก็เป็นไงคะอยู่ในเกณฑ์เนาะว่าคนไข้ก็เป็นไงคะเออวิกฤตนะเออนะขณะเดียวกันมีภาวะแทรกซ้อน ของหนูน่ะมีอยู่แล้วไม่มีคนดูเห็นไหมเนี่ย ต้องไปเช่าลูกหลานน่ะ เห็นไหมเข้าเกณฑ์ไหมเข้าเกณฑ์อีกอ่าเห็นไหมเนี่ยจำเป็นต้องรักษาตามดุลพินิจหนูเอาคนนี้มาด้วยอย่าทำคนเดียว ชั้นสิบสี่จะไปทำไมไม่ตามโรงพยาบาลอยู่ห่างไปแค่สองร้อยเมตร ทำไมตัดสินใจเองเขาได้บอกไม่ทราบไม่ทราบหนูเปล่า นอนเป็นแมวหวดเลย เออเห็นไหมคนนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหมเนี่ย เขาพูดเลยคนนี้ขณะเดียวกันถ้าเป็นเด็กให้เราระวังวันนี้เราไม่เรียนเด็กเราเข้า แต่เราเรียนผู้ใหญ่เราดูที่ไข้เห็นไหมเนี่ยออกแสบต้องวัดตลอดขณะเดียวกันมีโรคประจำตัวคุมได้ไหมเนี่ย แกเป็นแบบป้านั้นหรือเปล่าคุมไม่ได้เลยอะไรก็คุมไม่ได้ขณะเดียวกันคนดูแลก็ไม่มีแต่ต้องเช่าลูกหลานแกมาเนี่ยก็ต้องเป็นไงคะลูกหลานเทียมเอามาส่งด้วย เออนะขณะเดียวกันนี่เราอย่าลืมคนนี้ เราหาคนนี้มาช่วยเราถ้าคนไข้จะมีความเสี่ยง ว่าเราได้มีการหารือกัน คนนี้บอกว่าให้กลับได้ นะเมื่อคนนี้บอกให้กลับได้เรามีวิธียังไงในการที่จะส่งแกส่งไปตรวจ นะวันนี้นะคดีนะโอ้โหตรวจเบอร์มือถือเราโทรกระหน่ำเลยแกไม่รับ ไม่รับลูกหลานบอกเอาก็คุณก็ไม่ได้บอกนะคุณพยาบาลจะมาเยี่ยม เราพูดไงเดียลูกเบอร์มันต้องขึ้นว่าพยาบาลเยี่ยมไข้ ที่มันขึ้นมาเฉยๆเลยแต่ก็ยังดีว่าโทรไงลูกโทรโทรแล้วไง เออโทรแล้วแต่แกไม่รับสายลูก เออแล้วตอนแกมานะแกก็มาเองไม่ได้เช่าลูกหลานมาเลยอ่ะแต่ว่าแกก็เป็นไงคะก็ก็รู้เรื่องอ่ะ อืม แล้วก็เป็นไง ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเป็นยังไงที่ได้ไม่รับ ใช่ไหม แกไม่รับเราเลยลูกนอนเดทอยู่บ้านแล้วไอ้ลูกหลานตัวจริงแกมาก็นึกว่าพ่อแม่พักอยู่นึกว่าแม่พักอยู่ข้างบน เห็นไม่ลงมาก็นึกว่าพักความจริงแล้วหมดลม หมดลมอยู่ข้างบน ฟ้องอ่ะ ก็ต้องมาพิสูจน์กัน ว่าเป็นยังไง นะตามเยี่ยมได้นะลูกตามเยี่ยมได้ให้เบอร์แกไปต้องกดเอาโทรศัพท์มากด เบอร์นี้นะคะแล้วเขียนตรงนี้เลยว่าพยาบาลเยี่ยมไข้เห็นไหมถ้ากดปุ๊บมันจะขึ้นว่าพยาบาลเยี่ยมไข้ นะคะพอหนูโทรไปนะคะเอ่อคุณป้าจะเห็นเลยค่ะว่าพยาบาลเยี่ยมไข้รับสายนะคะหนูจะถามคุณป้าสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือไข้เป็นยังไงบ้าง เพราะแกบอกเราว่าที่บ้านแกมีเครื่องวัดไข้ อ่าแล้วมีเครื่องวัดความดันด้วย ใช่ไหม ox sat ก็มี ox sat แกใส่นาฬิกาอยู่กดได้เลยกดนาฬิกาสมาร์ทโฟนแกใส่อยู่นะกดเนี่ยมันจะบอกเลยอย่างสมาร์ทโฟนที่ครูใช้เวลาครูออกกำลังมันกดมันบอกตั้งแต่ heart rate บอกตั้งแต่ cal ที่เราออกไปแล้วบอก ox sat ด้วยว่าตอนนี้ ox sat เราเป็นเท่าไหร่ตื่นนอนมาตอนเช้ามันยังบอกอีกว่าเมื่อคืนหลับดีไหมหรือว่าผีหลอกคืน เวลาคุณคิดอะไรไม่ออกนอนผีหลอกทั้งคืนเลยลูกก็คือได้แค่หลับหลับตื่นตื่นแล้วมันจะบอกด้วยว่าฝันร้ายเออมันถูกนะมันเก่งนะเว้ยสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้มันบอกว่าหลับไม่สนิทเมื่อคืนหลับสนิทไปแค่ชั่วโมงเดียวที่เหลือหลับไม่สนิทแล้วก็เป็นไงคะฝันร้าย มันบอกเลยว่า bad dream มันบอกเลยล่ะเออถูกของมันคิดไม่ออกลูกฝันร้าย ใช่ไหมล่ะเออนะมันจะบอกหมดเพราะฉะนั้นไอ้สมาร์ทโฟนแกก็ให้แกกดแกใส่มาใช่ไหมคะให้แกกดดูว่า ox sat เท่าไหร่ได้บอกเรา อย่างเงี้ยเออแต่ถ้าแกไม่ค่อยรู้เรื่องมากับลูกหลานจำเป็น ก็บอกลูกหลานจำเป็นแกว่าคุณช่วยติดต่อกับไอ้ลูกหลานตัวจริงให้หน่อยได้ป่ะเพราะเราจะคุย เราจะคุยอ่าไอ้ลูกหลานตัวจริงก็ต้องมารับสายเรา ใช่ไหมคะอย่าไปผลักไอ้ลูกหลานจำเป็นนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไปรับคนอื่นนะมันไม่ได้ตามที่เรา กลับไปบ้านเนี่ยเอาตัวนี้ไปให้ที่บ้านหรือดูแล้วแกอยู่คนเดียวลูกส่งต่อให้คนอื่นไปเยี่ยม ทำแบบนั้นนะลูกนะ โอ้ของกรุงเทพมหานครนะนอน dead เลย เวลาครูสอนนะศูนย์ที่ครูไปสอนเนี่ยศูนย์จะบอกเลยว่าอาจารย์ศูนย์หนูเองถามมาแล้วเป็นไงอะลูก ลืม ลืมลืมกดว่าเป็นเบอร์ที่จะตามเยี่ยม dead คาบ้าน วันนี้ก็ dead นะลูกแล้วก็คนที่ dead ก็จะเป็นผู้ใหญ่ นะคะเจ็ดสิบกว่ากับเด็ก ที่ dead นะคะไม่ใช่ไม่ dead ลูก dead ทุกวัน นะคะเพียงแต่ไม่เป็นข่าวเท่านั้นเองให้ถือว่าเป็นเรื่องของโรคประจำถิ่น นะ มาได้ไหมเนี่ย ใครจะเชื่อเนี่ยลูก ปัจจุบันยังไม่ฉีดแล้วนะแต่ถ้าฉีดเนี่ย คนไข้ต้องให้ความยินยอมไว้เลยนะต้องยอมรับว่ามันเป็นเชื้อเป็น ถูกไหมเอออเมริกาตอนนี้ชนะมาคดีหนึ่งแต่ว่าครูยังไม่ได้คำพิพากษาเต็มร้อยมานะว่าชนะมาเป็น ให้บริษัทเนี่ยจ่ายค่าเสียหายเพราะคนไข้เนี่ยเกิดปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันแล้วก็ต้องการต้องกินยาไอ้ กระตุ้นกล้ามเนื้อหัวใจ ครูก็เจอเต็มๆเหมือนกันครูเจอมาเดอร์นา ถามว่าฉีดไปเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยฉีดครบไหมครูฉีดจนครบเลยติดทั้งเดลต้าติดทั้งโอไมครอน ขณะเดียวกันตัวมาเดอร์นาเนี่ยแพ้รุนแรงมากเลยลูก นะแล้ววันนี้ก็ heart fail มา heart fail ก็คือมาเห็นตอนที่ หลังจากนั้นไปแล้วนะลูกหลังจากติดโอไมครอนไปแล้วเนี่ยครู heart fail วันที่ครูติดโอไมครอนนะลูก หมอเห็น อี เค จี ครูตกใจหมดเลย ถามว่าคุณป้ามาได้ไงคุณขับรถมาคนเดียวเลยนะ นึกออกป่ะหนักที่ heart fail มาเนี่ย รถมาถึงจอดปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่มีแรงเลยเดินโซซัสโซเซแล้วแน่นอนเวลาไม่สบายแบบนี้อย่าไปคิดไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะลูก แต่ตอนตอนห้าโมงหกโมงด้วยตายถึงกรรมถึงแก่กรรมไปลูกนึกออกยังคะพยาบาลก็เปลี่ยนเวรหมอก็เป็นไงคะเปลี่ยนเวรนะกว่าจะเข้าไม้เข้ามือกันเนี่ยลูก คุณก็แวะโรงพยาบาลเอกชน ใช้ขอใช้บริการเดินโซซัสโซเซการที่เราไปโรงพยาบาลเอกชนข้อดีก็คือจะมีคนคอยมองไง แต่ถ้าโรงพยาบาลรัฐบาลที่ไม่มีใครมองแล้วตัวใครตัวมันคนไข้มันเยอะไงจะมองใครจริงไหมโรงพยาบาลกรุงเทพมองผู้รับบริการทันทีเห็นเดินโซซัสโซเซคนแรกเลย พนักงานเปรเออเขาจะฝึกมากเลยกับการเดินมาถามเลยว่าผู้รับบริการต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม เอารถเข็นมาเลยอ่ะแต่เราต้องบอกว่าใช่ใช่ใช่ เข็นไปทันทีแล้วแน่นอน fast track พยาบาลต้องเข้ามาทันทีเช็ค บี พี เช็คอะไรทันทีเลย fast track เข้าไปนอนใน อี อาร์ เลย ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลก็ไปหอบต่อก่อนนะกว่าจะได้ตรวจถูกเปล่า fast track ไปเลยนั้นเวลามีเงิน ซื้อความตายกับซื้อการรอดเนี่ยตังจะมีความหมายด้วยหรือเปล่า เข้าไปถึงปุ๊บเขาจับทั้ง ox sat ทั้งนะไม่ต้องถามเลยนะเขาเป็นร้อยเลย เขาเป็นร้อยนะหายใจในหน้าตาซีดเซียวมาเลยลูก ox sat เขา drop ลงมามาก หมอก็ออกมาดูปุ๊บตรวจ อี เค จี drop ดีดเต็มเลย พยาบาลถามว่าคุณป้าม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 ายังไงถามหาลูกหลานทันทีเลยอยู่เปล่าวะเดี๋ยวเผลอๆมา heart fail ตายที่ อี อาร์ เราหาญาติไม่เจออีกถูกไหมล่ะอันนี้ค่ารักษาใครรับผิดชอบเนี่ยเออเนี่ยนี่ก็คือเป็นปัญหาที่แอบอยู่นึกออกยังคะมาคนเดียวถามว่าเขาเขามาคนเดียวมาไงขับรถมา ขับรถมาเหรอครับ หายหายไปพักคันนี้มาพร้อมกับหัวหน้าใหญ่เลย มาประเมินก่อนเลย เอาไงกับแก เอาไงกับแกเลยขับรถมาด้วยแล้วมาคนเดียวด้วย อี เค จี เป็นแบบนี้หมอก็มายืน นะคะถามว่าเป็นยังไงบ้าง swab โอ้โหไม่ต้องถามเลย swab ทั้งสองโรคเลยนะเดี๋ยวนี้ก็เป็นคนไข้เป็นแบบนี้มาทั้งหวัดใหญ่เนาะแล้วก็ทั้งโควิดโควิดขึ้น ใช่ไหมคะต้องไปเอายา โรงพยาบาลเอกชนเดี๋ยวนี้ไม่มียาแล้วนะ เพราะยาตัวนี้ตอนนี้เป็นไงคะ supply ที่โรงพยาบาลรัฐบาลเท่านั้น ต้องดีกว่าโรงพยาบาลรัฐบาลแล้วว่าเองจะไปไหน แต่ถ้าจ่ายที่โรงพยาบาลเอกชนจ่ายเยอะมากเลยแพงมากเลยนะไม่ใช่ของฟรีเลยนะของฟรีไม่มีในโลกนี้แล้วนึกออกหรือยังบทเขาเรียกว่าบทโปรโมชั่น ทั้งวัคซีนแล้วก็ทั้งตัวแอนตี้ไวรัส ถูกไหมอ่ะจะต้องเอาอะไรอ่ะลูกอ่าเอาอะไรลูกเห็นไหมเนี่ยเอาอะไรวันนี้นะไอ้เจ้าตัวนี้นะ ออกฤทธิ์ตอนที่คุณติดโอไมครอนเต็มร้อยเลยลูก แล้วทุกวันนี้ครูก็ต้องกินยาสองเม็ดเม็ดหนึ่งก็คือไปกระตุ้นการเต้นของหัวใจ ถูกไหมอีกเม็ดหนึ่งก็คือไปขยายลิ่มเลือดในสมอง เห็นหรือยังเอากับใครลูกเขาถามว่า รัฐบาลวันนี้ออกมายอมรับ เมื่อออกมายอมรับก็บอกว่าระหว่างคนแพ้วัคซีนกับคนตายเพราะโควิดในช่วงนั้นถ้าคุณบริหารมาแล้วคุณจะเลือกอะไร เขาเลือก เลือกอะไรคะเลือกให้คนไม่ตายด้วยโควิด มันออกจะออกฤทธิ์ตอนไหนจะสักกี่คนที่แพ้ จะสักกี่คนที่มันไปออกฤทธิ์ในพันธุกรรมตอนที่เราจะอีกสิบปียี่สิบปี ยังไม่รู้เลยมันจะไปออกตอนไหน แล้วคนที่ติดไอ้ตัวนี้แพ้ไอ้ตัวนี้ออกฤทธิ์ในวันนี้มีกี่คน หนึ่งคนก็ยืนอยู่นี่ ใช่ไหมมีกี่คนแต่ที่ตายด้วยโควิดแล้วยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง เขาถึงไม่อนุญาตเลยที่จะให้ใครเอาเข้ามา ไม่อนุญาตเลยเขาเอาเข้ามาเองแล้วก็รับผิดชอบเอง นึกออกยังคะวันนี้บ้านเราไม่มีใครฟ้องนะครูก็ไม่ได้ฟ้องเพราะครูก็คิดว่า ครูถ้าครูเป็นเขาครูก็ตัดสินใจแบบนี้นี่ไงวันนี้เราเป็นฝ่ายบริหารเราจะตัดสินใจยังไงลูกเข้าใจยังในภาวะสองภาวะไม่ใช่เขาไม่รู้นะลูกเดี๋ยวครูเล่าให้ฟังว่าตอนที่เราจะเราจะเริ่มฉีดไอ้ตัวนี้นะเราจะเริ่มฉีดเชื้อเป็นเนี่ยอันนี้เป็นเชื้อเป็นนะลูกเราจะเริ่มฉีดเชื้อเป็นเนี่ยก็คือตอนล็อตที่สามถูกไหมสองครั้งแรกเราฉีดอะไรคะฉีดไอ้ฉีดไอ้เชื้อตายเราก็ฉีดไอ้ตัว อะไรนะ อะไรนะเราฉีดครั้งแรกๆไอ้ตัวแอสตราใช่ไหมฉีดแอสตราเซเนกาฉีดอะไรอีกพวกนั้นเนี่ยใช่ไหมที่เราทำของเราเองด้วยอะไรด้วยก็ยังโชคดีว่าเรามีโรงงานของเรานะลูกเราทุ่มไปเยอะเลยรัฐบาลเกลี้ยงกระเป๋าเลยลูกแล้วเราจนตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้เลยยังไม่ฟื้นเลยนะลูกยังไม่ฟื้นจากการจนที่เราขาดทุนเนี่ยลูกเพราะว่ามันฟรีหมดไง เราต้องรับผิดชอบ complication มันทั้งหมดพอตัวนี้ออกมามีหนังสือมาฉบับลูกเขียนมาโดยมูลนิธิโอ้โหเซ็นชื่อมาเต็มเลยถ้าเอ่ยชื่อพวกเราจะตกใจเลย บอกว่ามันเป็นเชื้อเป็นแล้วมันเนี่ยควรจะเป็นเฟสสามต้องไปอยู่ในห้องทดลองมันไม่ควรจะเอามา มันจะสร้างผลร้ายแรงมากเลยคือกล้ามเนื้อหัวใจกับลิ่มเลือดอุดตัน ลิ่มเลือดที่เป็นอุดตันไม่ว่าจะไปอุดตันที่ไหนก็ตามใจแล้วกล้ามเนื้อหัวใจแล้วยิ่งผู้ใหญ่มันจะวายขณะเดียวกันถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันจะเข้าไปเปลี่ยนโครโมโซม มันจะเข้าไปอยู่ในโครโมโซมมันจะไปเปลี่ยนโครโมโซมจะทำให้ในวันหน้าเนี่ยเราอาจจะมีพันธุกรรมที่แปลกๆเนี่ยขึ้นมา เราแท้งลูกจมเลย นึกออกไหม คนไข้แท้งลูกจมเลย เราไม่ยอมรับเลยแล้วเด็กออกมาก็แปลกๆสังเกตไหมคะแปลกๆนะคะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเราก็ไม่ยอมรับผู้เขียนมาแล้วก็บอกว่าเขาหวังใจว่าสภาพยาบาลเนี่ยซึ่งดูแล ประชาชนด้วยเนาะ จะกล้าในการที่จะออกมาเปิดเผยและปฏิเสธการใช้ เราเป็นคนหน้างานนะลูก อาจารย์นายกให้ครูอ่านแล้วถามว่าควรจะตอบเขายังไง ครูก็ตอบก็ไปนะปั้นน้ำเป็นตัวอยู่นะ ว่าขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่คุณแชร์ แต่เราเป็นคนหน้างาน เราต้องขีดก่อนด้วยซ้ำ เราต้องขีดก่อนด้วยซ้ำเราจะเป็นคนปฏิเสธสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยเลือกเพื่อที่จะควบคุมตัวไวรัสเนี่ยได้อย่างไร เราขอบคุณคุณมากเลย ขอบคุณมากที่คุณแชร์ข้อมูลและเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากตอนนั้นยังไม่เปิดเผยเลยนะลูกว่ามันก่อเหตุอะไรบ้าง จนกระทั่งเราปิดไม่ไหว เราก็ยอมรับรัฐบาลยอมรับเลยว่าใช่ แต่หลังจากที่เราฉีดไปเป็นไงคะหมดแล้วนะลูกและมันกลายมาเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว เขาเราเขาเล็กอยู่นะลูกไม่ใช่ไม่เขาเล็กว่ามันสร้างพันธุกรรมยังไงบ้างครูเนี่ยลูกเข้าไปตอบหมดเลยนะตอนที่ครูแพ้เนี่ย แพ้โมเดอร์นาเนี่ยครูเข้าไปตอบหมดเลยนะตอบข้อมูลหมดเลยนะว่ามันมีลักษณะยังไงบ้าง แล้วก็ตามครูอยู่พักนึง จนกระทั่งว่าครูมาหัวใจวายครูก็ตอบเข้าไปอีกว่ามันเพิ่มเติม เขาต้องไป correct ไว้ไงลูก ครูก็ถือว่าครูอยู่มาเจ็ดสิบสองปีปีนี้เจ็ดสิบสามแล้วลูกครูไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวอีกเลยลูก แล้วถามว่ามันรอดไหมเนี่ยครูไม่รอดลูกครูติดทั้งโอไมครอนติดทั้ง เดลต้าครูติดเดลต้าเกือบตายครูก็ไม่ตายลูกครูติดโอไมครอนนะเฟล เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันยังออกฤทธิ์อยู่ไงลูกขณะที่มันออกฤทธิ์อยู่เนี่ยมันก็ยังทำให้เราติดเลย แล้วเรามีอะไรที่ต้องกลัวอยู่ล่ะลูกครูแชร์หมดเลยนะ นะคะตอบเขาไปหมดเลยเพื่อให้เขาเป็นคนเอง นึกออกหรือยังคะนั้นพวกเราที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวเรายังแข็งแรงไงลูกมันก็ไม่ออกฤทธิ์กับเราแบบนี้แต่มันอาจจะไปออกฤทธิ์ในพันธุกรรมของเราในวันหน้าเราก็ต้องเป็นไงคะเรารอดตายจากโควิดที่ระบาด มันจะเกิดอะไรขึ้นในวันหน้าเราก็รับเอาลูกไม่งั้นเราจะทำยังไงกับประเทศที่กำลังติดโควิดเยอะแยะไปหมดเลยเราปิดโรงพยาบาลปิดโรงเรียนปิดทุกสิ่งทุกอย่างยับเยินสองปีลูกขณะเดียวกันเปิดโรงพยาบาลที่ไม่มีความพร้อมเลยก็คือไอ้โรงพยาบาลสนามเราอะ ไอ้โรงพยาบาลสนามไอ้ hospital เอาคนไปเก็บเอาไว้แล้วก็ไป dead ในนั้นเก็บออกมาลูกโอ้ยเรื่องจริงทั้งนั้นแหละลูกไม่ว่าหนูจะเปิดที่ไหนในกรุงเทพในเรื่องจริงหมดเลยอะ เก็บออกมาเนี่ยเราเราเราเก็บออกมาแล้วเราก็ไม่บอกใครลูกเก็บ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 ตอนเช้าก่อนลูกเก็บออกมา แล้วคนไข้แท้งค่ะโรงพยาบาลสนาม เยอะแยะเลยลูกไม่ใช่น้อยเลย เราไม่รู้เลยว่าคืออะไรเรื่องในวันนี้เราต้องเก็บตกเลยลูกเก็บตกเก็บตกเก็บตกแต่ก็ยอมรับ ไม่ฉีดอีกแล้วลูกเห็นไหมใครมาถามฉีดเราไม่ฉีดให้ถ้าใครอยากฉีดเราจะบอกเลยคุณต้องรับเอานะ แต่เราไม่ฉีดเห็นไหมคะไม่ตรวจด้วย เอ ที เค ก็ไม่ตรวจแล้วเพราะถือว่าทุกคนเป็นไงนะตรวจยังไงก็เจอไม่เจออะไรก็ต้องเจออย่างอยู่นะลูกไม่เจอซากมันก็คือเจอตัวมัน แล้วก็เจอรุ่นเหลนมันละมันอาจจะเป็น mutate ไปเป็นอะไรยังไม่รู้เลยลูกแต่เขาทำไปไกล นะเพราะฉะนั้นเราดูชุมชนนะลูกนะเพราะเราพวกที่เวชชุมชนเนี่ยลูกดูชุมชน เราต้องอย่างนี้ขณะเดียวกันเนี่ยเป็นไงคะเราบริหารคนไข้เข้ามาเนี่ยเราต้องตาม ถ้าเขาส่งเข้ามาไว้เรา correct เราก็ต้อง correct ลูก นะคะในการที่จะกลับไปวางแผนว่าเราจะทำยังไงกับมัน ครูก็ขอว่าถ้าโรคนี้มันเป็นโรคที่มันเกิดขึ้นในห้องแลบและเป็นการทำโดยมนุษย์ ก็ขอให้มันเนี่ยเป็นไงคะตกนรกไปสักถุงสุดท้ายนึงนะลูกนะมันคิดได้ยังไงความเร็วแบบนี้นี่ก็คือมนุษย์นะลูกไม่ไม่ใช่มนุษย์แต่เรียกว่าอมนุษย์ถ้าทำนะลูกนะขอให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่ที่ที่โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันพัฒนาตัวมันแล้วมันก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องแข็งแรงกว่ามันไงลูกเราถึงมี ครูถึงบอกแล้วว่าใครถามครูเนี่ยครูบอกไอ้เรื่องเนี้ย ตอนก่อนหน้าพอรู้ว่าจะเอาตัวนี้เข้าเท่านั้นนะลูกหนังสือเนี้ยมา ตอบเนี่ยครูยังเก็บเอาไว้เลยลูกเขียนตอบเข้าไปเนี่ยและในที่สุดรัฐบาลก็เป็นไงคะยอมรับว่ามันจริงอย่างที่เขาว่าแต่รัฐบาลก็เถียงคำหนึ่งว่าคนที่ได้รับ side effect กับมัน กับคนที่ตายด้วยโควิดณขณะนั้นถ้าเขาเป็นฝ่ายบริหารเขาจะเลือกอะไร ทุกประเทศมันยับเยินหมดเลยนะลูกรวมทั้งเราด้วยยับเยินหมดที่เราดูในข่าวว่ามันไม่รู้จะทำยังไงก็ทิ้งน้ำไปเลยเนี่ยอย่างของของของเอ่อของไอ้ เอ่อที่ที่อินเดียเพราะอินเดียเนี่ยก็มีลักษณะของการทิ้งน้ำอยู่แล้วมันทิ้งลงไปเลยลูกธรรมดาต้องเผาก่อน ทิ้งลงไปเลยไม่รู้จะทำยังไงทิ้งขณะเดียวกันขุดหลุมฝังเห็นไหมอเมริกาเองมันขุดหลุมใหญ่ๆแล้วเทลงไปเลย ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปแล้วก็กลบเป็นหลุมหลุม ก็ทำไม่ทันจีนก็เหมือนกันลูก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องที่มนุษย์ทำขึ้นนะคนนี้ก็คือหีนชาติเลย ทั้งตายสักสิบชาติ นะแต่ก่อนมันตายขอให้ทรมานให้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 สะสมกับความเด็ก นะคะวันนี้อเมริกาตัดสินให้แพ้คดีนะลูกแต่บ้านเรายังไม่มีนะลูกนะเพราะบ้านเราถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลเป็นไงครับเป็นผู้จัดให้ นะเราเป็นฝ่ายบริหารลูกเวลาเราบริหารตัวนี้ นะคะเก็บข้อมูลก็ต้องเก็บลูกและเราอยู่ชุมชนยังไงเวลาถูกควบคุมก็ต้องควบคุมเข้าใจไหมลูกไม่งั้นเวลามันสเปซไปเนี่ยจะ นะวันนี้เชื้อมันก็อ่อนลงมากแล้วมันจะกลายเป็นโรคซึ่งเป็นโรคประจำถิ่นแต่กับคนแก่เราดูผู้สูงวัยก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากลัวถ้าเราดูคนไข้สูงเคสแบบนี้เป็นเหตุของการที่จะทำแท้งลูกขณะเดียวกันเวลาเลือกวัคซีน นะมันจะลงลึกเลยล่ะเวลาเลือกวัคซีนจะเลือกยังไง โรงพยาบาลเอกชนนะคะวัคซีนถ้าเราไปขอเขาไม่ให้เลยแต่ถ้า anti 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 ไวรัสเวลาติดกูไปเอายานั้นกูก็ไปเอาที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วกูยอมจ่าย เพราะว่าถ้าจะกลับเข้าไปโรงพยาบาลรัฐบาลใหม่ก็ไป select ไปหมดเลยเมื่อเราใช้ระบบโรงพยาบาลเอกชนแล้วเราก็ใช้ไป กูบอกแล้วไงว่าเงินมันจะมีความหมายเป็น เป็นหมื่นนะลูกจ่ายเป็นหมื่น แต่ครูก็ถามว่าเราสะดวกทุกอย่าง สะดวกทุกอย่างเลยแต่ก็ได้ทุกอย่างแล้วเราก็อยู่บ้านห้าวันตรงเป๊ะเลยลูกห้าวัน นะคะแยกตัวห้าวันก็หาย โอไมครอนนะแต่ตอนเดลต้าเนี่ยเกือบตายเพราะเดลต้าโหดมากเลย ทั้งเจ็บคอนะลูกทั้งไอแล้วก็ทั้งเป็นไข้ปวดหัว แต่แต่โอไมครอนเนี่ยเฉพาะมีไข้กับเพลีย ค่ะไม่เจ็บคอ นะคะแต่เดลต้าเนี่ยโอ้โคตรสุดๆเลยลูกนึกว่าเราอมทรายร้อนๆเข้าไปในคอ คือน้ำลายไม่ลงเลยน้ำลายในกองเป็นเต็มเลยก็กลืนไม่ลง แล้วก็หายใจก็เป็นไงคะติดอยู่ติดอยู่แถวแถวคอมันเหมือนกับคอมันติด แต่โอไมแต่ตัวโอไมครอนไม่มีโอไมครอนมีแต่ไข้รุมๆนะคะไข้รุมๆไข้ไม่เกินสามแปด แล้วก็ปวดหัวก็น้อย นะคะไข้รุมๆนะคะแล้วก็ไม่ไอ นะคะแต่ตัวเดลต้าไม่ต้องถามนี่ลูกเรียกว่าคำราม ทั้งคืนแต่ลูกไม่ได้นอนเลยที่คนไข้ dead เนี่ยเพราะว่าปอดบวม นะคะปอดบวมแต่เดลต้าไอตัวโอไมครอนเนี่ยไม่มีครูเจอโอไมครอนก็คือ heart fail heart fail